นี่ละหม่องสิมาหาบักหอยก็ได้พี่น้อง ปลาอีโจกต้นนาเนี่ย มาดึงปลาอีโจก หอยเชอรี่ หนองมันเป็นหนองน้อยๆเด้พุ่น พุ่น สุดหูสุดตาบ่เด้ เลยสิ หาดึงผักอีโจกนำฝั่งนี่ล่ะ หอยเขาเจ้าลาก ตะวางน้ำขึ้น ลากหาบักหอยนี่ละ หาได้ดอก อันนี้ก็สิไปหาลากเบิ่ง หอยเขาเจ้าลากแล้วมื้อนี้มา ก่อนหมู่ เอาโดนนี่ล่ะก็สิไปเอาดอนพู้นก็สิลอยไปฝั่งพู้น ไปเรื่อยๆพู้น ไกลๆพู้นไปนำฝั่งพู้น หอยอีโจกอยู่พู้น <coughs> แล้วนี่ ก็สิเอาอยู่นี่ซะก่อนถ้ามีก็ มันลงไปพู้นมันเลิกว่าสิบ่ได้ดอก ก็สิหาเลาะฝั่งไปนี่ล่ะนี่ มันบ่มีก็สิย้ายไปพู้นก็ย้ายไปเรื่อยๆจนกว่า สิอยากข้าวเที่ยงพู้นล่ะบ่ห่อข้าวเด้ห่อข้าวมันคร้าน บ่ต้องห่อคือฟ้าวเอาฟ้าวไปกินตั่วคันห่อข้าวมานำกินแล้วมันสินอนวัน <laughs> อ่ะ เอาพอหอมปากหอมคอก่อนสิได้ลงหนอง เบิ่งสุดบาดเต็มยศพู้นเด้ย มัน ขี้ๆเด้ สุดเพิ่นน่ะ เต็มยศ เหน็บใน คูก็บ่ปาน บ่เหน็บในได้จั่งใด